เริ่มแรกก็คือการการเลี้ยวโค้งครับอันนี้ถ้าเราเลี้ยวโค้งเริ่มชินเนี่ยแล้วเราค่อยแบบ
ดูดูยังไงอะครับว่าแบบรถไหนมันดีไม่ดีอะ
อืมลองดูตามรถตลาดก็ได้ครับถ้าถ้ารถติดตลาดแล้วเนี่ยก็คือแสดงว่าคนใช้เยอะแล้วมันมีประสิทธิภาพที่ดีก็ส่วนเรื่องการเหินการอะไรก็ยังไม่แนะนำครับแนะนำให้ขับเบื้องต้นให้ชินก่อนใช่ต้องต้องดูซอยแล้วก็แบบเออเราเราก็จะเริ่มคุ้นชินแล้ว ว่าซอยนี้เลี้ยวได้ซอยไหนเลี้ยวไม่ได้อะไรเงี้ยเราเราก็ต้องจำ map ด้วยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน บ้าว่าไงครับว่าไง
ก็ที่ผมอยาก ขับรถให้ดีกว่านี้อะครับพี่ผมขับรถชนบ่อยมากเลย
อ่าอ่าอา อ๋อ คุมคุมรถเป็นหรือยังครับหมายถึงว่า
ยังไม่ค่อยเป็นเลยครับไม่มีใครเคยบอกเลย
งั้น งั้นงั้นต้องลอง อันนี้เราเป็นประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามีก็คือทำงานดำได้ถูกไหม
เอ่ออันนี้ไม่รู้เลยครับผมไม่ได้ทำมาหลายอาทิตย์แล้วอะพี่
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากทำคนในครอบครัวก็บอกว่าไม่ควรทำเท่าไหร่แต่ว่าของงานดำมีเต็มเลยครับ
อ๋อถ้าของงานดำมีเต็มก็อันนี้อันนี้ทำได้อยู่แต่ว่า ก็คือ ถ้าอยากให้ตำรวจไล่ก็คงต้องไปแบบ reject ปูนนะครับ แบบลองขับรถลองขับรถ
อ๋อ
โอ
ใกล้ๆสอนออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเจอแก๊งมันก็จะซวยไง
้คมนะ
แต่แนะนำก็คือเข้าเข้าเข้าแก๊งก่อนไปไปเพื่อขับรถแล้วก็
อืม
สักสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นแล้วครับ
อ๋อโอโอเคครับผม
แล้วไม่ได้ทำงานดำได้มันก็จะคิดผมคิดว่าประมาณประมาณสัก สิบเจ็ดวันเนี่ยน่าจะเป็นละ ประมาณครึ่งเดือนน่าจะเป็นนะถ้าทำทุกวันประจำอะไรเงี้ย
อืม งั้นผมให้ของงานดำพี่ลองทำแล้วผมนั่งได้ไหมครับ
คันนี้น่าจะไม่รอดครับเพราะว่าความเร็วไม่พอครับรถตำรวจความเร็วแรงมากต้องต้องเป็นคันที่ มีประสิทธิภาพมากกว่านี้แต่ว่าคันนี้ถามว่าหนีได้ไหมก็หนีได้ในจังหวะที่ มันเป็นความโชคดีมากกว่าอันนี้พูดตรง
อ๋อ โอเคครับผม
ๆใช่ครับใช่ใช่ก็เลยต้องหาคันใหม่ดีกว่าคันนี้ประสิทธิภาพยัง ยังไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าถ้าคันนี้ได้รับ buff หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้น
ใช่ครับใช่ตอนตอนผมซื้อมามันได้รับบัฟ New Player ครับ
อืมอืมอืม
มันแล้วมันเพิ่งปรับ nerf ไป
อ๋อก็เลยยากนิดนึงครับถ้าเป็นคันนี้
อันนี้ใช่พี่ชายที่ผมไปส่งที่ทีซีหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับผม อันนี้พี่พี่มีแก๊งไหมอะ
อืมมีครับมีครับมีมี
อันนี้ สอบถามได้ไหมครับว่าอยู่แก๊งอะไร
อยู่จันทร์อังคารครับจันทร์อังคาร
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค
ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับก็คือลองลองแบบ
ครับ
เริ่มแรกก็คือ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
เดี๋ยวครับเริ่มแรกก็คือการการเลี้ยวโค้งครับอันนี้ถ้าเราเลี้ยวโค้งเริ่มชินเนี่ยแล้วเราค่อยแบบค่อยลองหักแบบ step ต่อไปหมายถึงว่าที่มัน ยากขึ้น เรา
ยากขึ้นก็คือยังไงอะครับ
ก็คืออาจจะเป็น step ที่เลี้ยวแบบเลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลยแบบเลี้ยวเลยครับไม่ใช่แบบค่อยๆเลี้ยวอะคือเลี้ยวแบบตัดเลยครับ เพื่อหลบตำรวจอะไรเงี้ย
อ๋อ
เลี้ยวตัดหน้าตำรวจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อันนี้คือต้องเป็นรถที่เป็นเลี้ยวดีๆเหรอครับหรือว่ายังไง
ถ้าชอบถ้าชอบใช่ครับก็ควรจะเป็นรถที่เลี้ยวดีอย่างแรกเลย แล้วเรื่องช่วงล่างอะไรของรถก็ต้องดีด้วย
ดูดูยังไงครับว่าแบบรถไหนมันดีไม่ดีอ่ะ
อืมลองดูตามรถตลาดก็ได้ครับถ้าถ้ารถติดตลาดแล้วเนี่ยก็คือแสดงว่าคนใช้เยอะแล้วมันมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ดูราคาที่ต่ำสุดของตลาดก็ได้ครับรถรุ่นที่ต่ำสุดของตลาดก็เลี้ยวดีเหมือนกันไม่ได้แย่ครับแต่เราแค่เราถ้าถ้าเรายิ่งขับรถที่เลี้ยวยากเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
เราจะขับรถที่มันเลี้ยวดี ง่ายขึ้น
กระดูกไปตีตู้แป๊บนึง
เออ
ได้ครับได้ได้
ใช่ครับประมาณนั้นเลยไม่ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่มีรถเร็วไปดู
โอโอเคครับผม
ใช่ครับประมาณนี้เนี่ยลองลองในเมืองอะครับเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ตำรวจก็ได้ครับลองเลี้ยวเองดูก่อนก็ได้ครับสักอาทิตย์หนึ่งอะแล้วคุณน่าจะรู้ตัวเองแล้วว่าคุณน่าจะแบบขับรถได้ดีขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเลยอันนี้ผมการันตีว่ายังไงคุณก็ขับรถได้ดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณลองเลี้ยวแบบ
โอเคครับ
smooth กับการเข้าโค้งแล้วแบบตัดสินใจต้องมันมันต้องจะใช้ใช้การบังคับรถด้วยความต้องใช้ใจแบบกล้าตัดสินใจกล้านู่นนี่นั่นด้วยครับมันมันมันก็มีหลายๆปัจจัยที่มันเป็น detail ของการขับรถไม่ใช่แค่ขับเป็นอย่างเดียวมันต้องใช้แบบ ทักษะในสมองหรือว่าการตัดสินใจของคุณอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ๋อครับผม เพราะแบบผมขับแล้วแบบผมขับคันนี้ไปแล้วมันเกมบ่อยมากเลย
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ
อ๋อ
Jackeyy เก้าฮาร์ทครับ
ก็เลยแบบเอยเห็นเขาบอกว่ารับปรึกษาก็เลยลองถามดูว่ารู้วิธีการคุมรถเพิ่มเติมไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ก็ส่วนเรื่องการเหินการอะไรก็ยังไม่แนะนำครับแนะนำให้ขับเบื้องต้นให้ชินก่อน ถ้าเรื่องเหินเรื่องอะไรเนี่ยมันง่ายเลยถ้าคุณขับเบื้องต้นไปแล้วทุกอย่างมันจะง่ายหมดเลย
โอเคครับผม
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ เรื่องสายตาก็สำคัญสายตาของตัวคุณเองก็คือต้อง ถ้าถ้าคุณอยากขับรถเก่งสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือต้องแยกประสาท ตา ด้วยเพราะตาหนึ่งเวลาคุณอยู่บนรถเนี่ยคุณต้องมองซ้าย เพื่อดูแมปดูซอย
อ่าครับ อืมก็คือต้องต้องแยกให้ออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ต้องต้องดูซอยแล้วก็แบบเออเราเราก็จะเริ่มคุ้นชินแล้ว ว่าซอยนี้เลี้ยวได้ซอยไหนเลี้ยวไม่ได้อะไรเงี้ยเราเราก็ต้องจำ map ด้วยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ได้ครับได้ได้
ใช่ครับใช่ใช่
ไอ้ถามเพิ่มเติมหน่อยพี่แก๊งมีบ้านได้ไหมครับที่ไม่ใช่บ้านแบบบ้านแก๊งนะพี่
อ๋อแก๊งที่เป็นบ้านเดี่ยวเหรอครับ
ใช่ครับบ้านตรงบ้านหัวใจอะครับ
ก็อันนี้ต้องลองถามแก๊งที่คุมงานดำอยู่ในเมืองครับว่าเป็นครอบครัวทำงานดำได้ไหมอะไรเงี้ยน่าจะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงแบบมีมีบ้านได้ไหมพี่อยู่ในบ้านได้ไหมแบบแก๊งอะ
แก๊งอยู่ในบ้านก็คือมีอยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับผมมีบ้านอยู่ครับผมมีบ้านอยู่
เป็นแก๊งด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่บ้านหัวใจอะครับพี่บ้านประมูลคาสิโน
หมายถึงว่าเป็นเป็นไม่ตัวคุณเองเป็นแก๊งไหมครับหมายถึงว่าที่รวมกัน
ไม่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 ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
อ่าอ่าอ่าก็คืออันนั้นก็ได้เรียกว่าครอบครัวหรือเปล่าเป็นบ้านเดี่ยวก็น่าจะเป็นครอบครัวถ้าไม่ได้ขึ้นแก๊งเป็นบ้านอย่างทางการอะไรเงี้ย
มันเป็นบ้านที่แบบที่พี่ที่พี่ตีเคยประมูลนะครับแบบราคาที่แบบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลุงแม็กมาประมูลด้วยอะ
อืม อ่าอันนั้นบ้านบ้านเดี่ยวน่าจะไม่ได้ครับเรื่องการทำงานดำแต่ว่าถ้าถ้าลองไปขอต่อรองกับทางแก๊งเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ผมอยู่ที่ว่าจะกล้าคุยหรือเปล่า
อ๋อต้องตอนนี้ต้องติดต่อทางแก๊งไหนอะครับ
เอแซครับแก๊งใหญ่สุดตอนนี้คิดว่านะครับ
โอเคครับพี่
ใช่ครับลองลองคุยเอแซดูอาจจะแบบพอลดหย่อนอะไรมาได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับได้ได้ อ่าอันนี้พี่ชายเปล่าอะไรครับ
ครับประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดครับ
หนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้ค่าที่ผมบอกตอนแรกครับแล้วก็
อ่าโอเคครับ
ได้ครับ อันนี้ผมฝากพี่ชายฝากให้ป๊าป๊าผมที่อยู่แก๊งพี่หน่อยอะครับ
ได้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ Jackeyy ครับ
ได้ครับได้ได้เลยครับได้เลย
ได้ครับได้ครับบอกว่าลูกลูกชายให้มาก็ได้ครับ
ได้ครับผมครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้เลยครับได้เลยครับยินดีฮะ
ครับ
พี่จะให้เอาอะไร